สวัสดีครับลุงโอครับ วันนี้คุยกับเรื่องสลับไฟ2แหล่งจ่าย EP 2 นะครับ นี่มาชุดนี้ก็เป็นเรื่อง ไฟเป็นรูปของชุดไฟ control ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยเพิ่มไปทีละ step step สายสีน้ำเงินนี้ก็คือชุด control นะครับ เพื่อนๆจะได้เข้าใจง่าย2แหล่งจ่ายแหล่งจ่ายแรกก็คือ ไฟจากโซลาร์เซลล์ครับอันนี้แหล่งจ่ายที่2ก็คือไฟจากการไฟฟ้า ไฟที่มาถึงจุดนี้ก่อนจะมาที่เบรกเกอร์ตัวนี้ก็ต้องผ่านเครื่องอินเวอร์เตอร์มาก่อนนะครับ เครื่องอินเวอร์เตอร์ออกไฟเข้าออกจากเครื่องอินเวอร์เตอร์ ก็มาเข้าตรงนี้เป็นไฟของโซลาร์เซลล์แปลงมาเป็น 220 โวลต์แล้วนะครับผ่านมานี้ เราจะพูดชุดของแมกเนติกตัวที่ 1 ก่อนนะครับ ไฟ control จะทำไงให้แมกเนติกตัว1ทำงานได้ก็คือ ปล่อยไฟเข้ามาที่คอยนะครับ ชุดคอยจุด 2 จุดนี้ก็คือ คอยของแมกเนติกนะครับตราบใดที่ไฟเข้าคอยของแมกเนติก แมกเนติกก็จะทำงานทันทีนะครับอันนี้พอเราเปิดเบรกเกอร์ขึ้นปุ๊บ แมกเนติกก็จะทำงานเพราะไฟเข้าคอยครบวงจรทั้ง 2 จุดนะครับ line กับ neutral แมกเนติกตัวที่1ทำงานก็ทำให้ contact หลัก 3 จุดนี้ต่อเนื่องนะครับนี่ไฟสามารถวิ่งมาได้ และนี่ก็คือ contact ช่วยนะครับ contact ช่วยของ NC แต่นี่ขอพูดการ control แมกเนติกตัวที่1ก่อนนะครับ อันนี้ก็แค่นี้ครับเสร็จแล้วการ control ของแมกเนติกตัวที่ 1 มาดูการ control แมกเนติกตัวที่2กันครับ ก็คล้ายๆกับแมกเนติกตัวที่1แหล่งจ่ายไฟ ก็คือการไฟฟ้านะครับ จะทำงานได้ก็ต่อเมื่อแมกเนติกตัวที่2ทำงาน แมกเนติกตัวที่2จะทำงานได้ก็ต่อเมื่อมีไฟเลี้ยงคอยครบวงจรนะครับ neutral นี้ เราลาก มารอไว้ตรงนี้แล้ว สายลายก็ ของแหล่งจ่ายไฟที่2เราต้องมาฝากไว้ที่ contact ช่วย NC ของแมกเนติกตัวที่1นะครับ ถ้าเกิดแมกเนติกตัวที่1ทำงานอยู่ contact ช่วย NC นี้เขาจะไม่ต่อกันนะครับ เป็นเงื่อนไขของเขานะครับ ถ้าเกิดแมกเนติกตัวหนึ่งทำงานอยู่ไฟจากการไฟฟ้าก็มาได้นี่ครับมาได้แค่นี้ครับ มารออยู่แค่ตรงนี้ แต่เมื่อใดที่แมกเนติกตัวที่1ไม่ทำงาน หน้า contact ช่วย NC ตัวนี้ก็จะต่อกันนะครับทำให้ไฟจากการไฟฟ้ามาเลี้ยงคอยได้ เลี้ยงคอยครบแมกเนติกตัวที่2มีไฟเลี้ยงคอยครบเมื่อไหร่แมกเนติกตัวที่2เขาก็จะทำงานทันทีก็คือสามารถ contact หลักก็สามารถจ่ายไฟออกมาได้เพื่อจะมาเลี้ยง แหล่ง โหลดของเราได้นะครับนี่เดี๋ยวผมจะเพิ่มสายกำลังให้ อันนี้คือชุด control นะครับแยกเป็นสีน้ำเงิน เพื่อนๆจะได้เข้าใจง่ายนะครับเดี๋ยวเราจะมาเพิ่ม ชุดไฟกันนะครับเป็นสายสีแดงนะครับ นี้ ชุดกำลังนะครับสายสีแดงเพิ่มขึ้นมาแล้ว ก็มาดูแมกเนติกตัวแรกก่อนนะครับก็คือไฟจากโซลาร์เซลล์ เมื่อเราเปิดเบรกเกอร์ขึ้นรับไฟจาก เครื่องอินเวอร์เตอร์มาผ่านเข้ามา220โวลต์นะครับ เนี่ยคือสายกำลังนะครับถ้าเกิด สาย control เรามันรับไฟไม่มากเราก็ใช้ ขนาด 2.5 ก็ได้นะครับผมใช้อยู่ 2.5 นะครับสายอ่อน ที่อยู่ในตู้เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะให้ไปดูในตู้ที่ใช้งานจริงนะครับ แล้วก็สายกำลังนี้ก็ใช้สาย 10 หรือว่าสาย 16 THW นะครับ เพราะว่าเขารับกระแสเยอะหน่อยเขาใช้สายเส้นใหญ่นะเพื่อจ่ายไฟเข้าบ้านหรือว่าจ่ายไฟเข้าโหลดเข้าแอร์ที่เราทำเป็นโหลดตรงนี้นะครับนะ ก็ไฟก็วิ่งมารออยู่ตรงนี้ เมื่อแมกเนติกทำงานไฟก็สามารถวิ่งผ่านเข้ามาได้นะครับนี่คือหน้า contact หลัก แล้วก็วิ่งตรงมาจ่ายโหลดก็คือเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านเรานะครับ จ่ายมาแค่นี้ นี่คือหน้าที่ของแมกเนติกตัวที่หนึ่งง่ายๆนะครับ แมกเนติกตัวที่2ก็เหมือนกันนะครับไฟของการไฟฟ้าก็มารออยู่ตรงนี้นะครับมารอตรงนี้ จนกว่าแมกเนติกตัวที่2จะทำงานไฟของการไฟฟ้าถึงจะข้ามมาได้นะครับ เห็นไหมครับข้ามมาแล้วก็มาจ่ายให้โหลดในบ้านเราเหมือนเดิมจุดเดียวกันกับแมกเนติกตัวที่1แต่เราต้องสังเกต ลายตัว L ตัว N ด้วยนะครับคือลายกับ neutral นะครับ ต้องเป็นเส้นเดียวกันนะครับถึงเราจะเปลี่ยน2แรงจ่ายแต่ว่า ลายกับ neutral ก็จะเป็นเส้นเดียวกันนี่ครับ ดูตามเมาส์นะครับ ก็จ่ายโหลดให้เหมือนเดิมจะทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าเราไม่เสียหายนะครับ ลายกับ neutral ต้องเหมือนเดิมถึงจะเปลี่ยน แหล่งจ่ายด้วย1แหล่งจ่ายที่2จ่ายไฟมา ลายกับ neutral ก็ยังเป็นเส้นเดิมนะครับ นี่สายกำลังครับเพิ่มขึ้นมาทีละขั้นตอนก็ จะได้เข้าใจง่ายขึ้น เดี๋ยวผมจะเพิ่มชุดที่3เป็นชุดแสดงผลนะครับเดี๋ยวเพิ่มสีเขียวขึ้นมา นี่เพิ่มสีเขียวขึ้นมาแล้ว สายไฟสีเขียวนี่ก็คือสายไฟแสดงผลนะครับแสดงให้เห็นว่าแมกเนติกตัวที่1ทำงานอยู่หรือว่าแมกเนติกตัวที่2ทำงานอยู่นะครับมาดู ชุดแมกเนติกตัวที่1ก่อนก็คือสาย neutral เราก็ต่อเข้ามาเลยมาลอยที่ไฟหลอด lamp นี้นะครับ แล้วก็สายลายเราก็ต่อออกมาจากคอยนะครับเมื่อไฟเข้ามาเลี้ยงไฟก็วิ่งมานี้แต่เรามาฝากไว้ที่ contact ช่วย NO นะครับ contact ช่วย NO ของแมกเนติกนี้เขาก็ทำงานพร้อมกับ contact หลักนะครับแต่เขาเป็น contact ช่วยทำงานพร้อมเลยทำงานเหมือนกันเลยนะครับ พอแมกเนติกทำงาน contact ช่วยของ NO เขาก็จะต่อด้วยเหมือนกันนะครับต่อเหมือนกับ contact หลักนี่แหละครับพอต่อปุ๊บ ไฟก็วิ่งผ่านมาได้ทำให้ ไฟหลอด lamp อันนี้แสดงสว่างแล้วแสดงการทำงานว่าตอนนี้ แมกเนติกตัวหนึ่งทำงานอยู่นะเพราะว่าหน้า contact หลัก ต่อกันอยู่ครับหน้า contact NO ก็ต่ออยู่ด้วย ก็เราสามารถดูผ่านดวงไฟนี้ได้ แม้ว่าแมกเนติกนี้อยู่ในตู้ทึบนะครับ เราก็ดูดวงไฟภายในได้ ถ้าเกิดดวงไฟสว่างก็เข้าใจได้ว่า แมกเนติกตัวนี้ทำงานอยู่ แล้วก็มาดูชุดที่2ครับ แมกเนติกตัวที่2ก็เหมือนกันครับหลักการทำงานก็ไฟมารอ neutral มารอไว้ แล้วก็ สายหลายก็ มาอยู่ที่หน้า contact NO แล้วก็เหมือนกันครับ เมื่อใดที่แมกเนติกตัวที่2ทำงาน ไฟก็สามารถวิ่งผ่านหน้า contact NO ได้ แล้วก็ทำให้ไฟหลอดนี้สว่างนะครับ หน้า contact NO มันจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ อันนี้ด้านบนนี้เป็นหน้า contact NC นะครับ แต่นี้รูปมันเป็นมุมอับอยู่ครับ มันมองไม่เห็นตัวน็อตของ NO นะครับ ผมก็เลยชี้ไปอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ น็อตด้านบนนี้ก็คือหน้า contact NC นะครับ น็อตหน้า contact NO ก็จะอยู่ด้านล่างตัวนี้นะครับ โอเค คราวนี้เราก็พอรู้แล้ว เพราะว่าสาเหตุที่เราต้องเอาไฟการแสดงการทำงานมาผ่านหน้า contact NO แบบนี้ก็เพื่อ ให้รู้ว่าให้มั่นใจว่าแมกเนติกนี้ทำงานจริงๆนะครับ เพราะบางครั้งถ้าเกิดเราต่อไฟจาก คอยตัวนี้แล้ววิ่งเข้า หลอด lamp เลย บางครั้งไฟเข้ามาเลี้ยงคอยก็จริง แต่ว่าแมกเนติกนี้ไม่ได้ทำงานนะครับ ยังไม่ได้ดูดออกไปเลยเผื่อไฟมันอ่อนวิ่งเข้ามา แต่ทำให้หลอด lamp สว่างได้ แต่ว่าไม่มีแรงพอที่จะ สร้างสนามแม่เหล็กดูดหน้า contact หลักนี้ให้ต่อเนื่องกันนะครับ ก็ได้ป้องกันว่าเดี๋ยวเผื่อมอเตอร์ หรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าเราอาจจะเสียหายได้นะครับ ไฟสว่างก็จริง แต่ว่าแมกเนติกยังไม่ได้ดูดกันสนิท แต่ถ้าเราต่อ ไว้ที่ขา NO แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดหลอดไฟสว่างเมื่อไหร่ เราก็มั่นใจได้ว่าหน้า contact หลักของแมกเนติกตัวนั้น ทำงาน ต่อเนื่อง <coughs> ต่อกันไฟสามารถวิ่งผ่านได้ พอวงจรสลับไฟสองแรงจ่ายก็มีประมาณนี้ครับ แต่บางครั้งก็อาจจะมีต่อรีเลย์เพื่อป้องกันการไฟชนกันอีก เดี๋ยวก็จะพัฒนาวงจรต่อไปนะครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องลุงโอ๋ โซล่าเซลล์ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ